สวัสดีค่ะ อยู่กับ COMEBUY UNBOX เหมือนเดิมนะคะ EP นี้นะคะเราจะมา Unbox Cisco Catalyst 9200L นะคะ Switch Enterprise Grade จาก Cisco ผู้นำด้านระบบเครือข่ายชั้นนำระดับโลกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกันเลยนะคะ เปิดมาชั้นที่ 1 นะคะ ก็จะเจอกับเอกสารคู่มือการใช้งานนะคะนี่ค่ะ ต่อมาชั้นที่ 2 นะคะ ก็จะเจอกับตัวสวิตช์ของเราเลยนี่ นี่ครับ แล้วก็จะมีพวกเพจสำหรับการติดตั้งนะคะ แล้วก็accessory ต่างๆนะคะ แถมมาให้ในกล่องด้วยนะคะ Cisco Catalyst 9200L ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับพอร์ตเชื่อมต่อแบบ1 Gigabit UTP นะคะจำนวน 24 พอร์ต และพอร์ต Uplink SFP+ ความเร็วสูงสุด 10 Gigabit จำนวน 4 พอร์ต ด้านหลังมี Power Supply 1 ชุดนะคะ แล้วก็รองรับการใส่ Power Supply สำรองอีก 1 ชุดด้วยนะคะ เพื่อรองรับในกรณีที่ตัวใดตัวหนึ่งมีปัญหา หรือว่ามีโมเดลสำหรับรองรับการทำ Stacking หรือ Cluster โดยรองรับสูงสุด 8 อุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์มาพร้อมกับ Essential License สามารถทำ Basic Layer 3 เช่น Static Route RIP InterVLAN เป็นต้นนะคะ รวมถึงหากต้องการฟีเจอร์ Advanced ก็สามารถทำได้โดยอัปเกรดเป็น Advanced License ได้ อุปกรณ์มาพร้อมกับ DNA License 3 ปีทำให้สามารถทำงานร่วมกับ DNA Center เพื่อให้ใน Solution Software Defined Access ได้ค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.comebuy.co.th นะคะ แล้วก็เข้าไปได้ที่โซเชียลมีเดียทุกช่องทางเลยค่ะ